เสียงว่าน้ำหนักตัว แต่ว่าหัวพระกัง และเนอวันนั้นครึ่ง ดอกนาชูกิ่งเอ้
ชา
ยกิ้วกลางมื
ชาติชา
อ โอ้มาเล่นในไรกับตันวันนี้ก็นับว่าบุญเองนี้โดยแค่พอคนงามและนางไม่คิดพะโลคิดไปและเนอพะโลกา
ชาติชัย
พอเนื้ออุ่นทูลหัวไม่ได้มัวได้มุงมัวได้มุงนี่เป็นไรเสียกุ้งบุญมียังได้มา มียังได้มาแล้วไม่ให้ได้แมว ได้เมียว ไม่พอเกี่ยงคอเนียนหนังสือเขียนยังคอนด เสียกุ้งเอ้ยช่วงนี้กำลังโรคระบาดงานที่มีก็ถอนหมดแกรู้ไม่น้อยพ่อหนู สบุญเป็นย้อนรองหน้าเองยังได้มาปะนา กันแล้วชูฉันว่าแต่โควิดมันปลิดชีพของมึงไปแล้ว เชียว
เออดอกว่ามันเปียชีพดอกเนอเนี่ยของมึง ดอกนารุ่งจิตเออ ไปแล้วเชียว
ยังอยู่ยังอยู่
พี่ยังไม่ตายง่ายๆดอกไม่แก้มโปก ใจยังเด็ดเดียวดอกนาแม่แม่นาเลวเรือนดอกงามเอ่ยว่าแล้วชาน
ชาติชายใจชา
เล่นไรเสียคงในวันนี้ท่านก็มีองุ่นงามเมื่อคืนตอนหัวค่ำไออุ่นกูมูลงาม
โอ้ งุนงานงุนงานเลย
มูลงานเขาหาใครก็ไม่ได้ด้วยผม คนก็มูลงานนี่ดอกเมเขียวงอนนะไม่ใช่หุ่นกลมมา
จ้า
เล่งนลาเงยจะพ่อใครแม่ใครพ่อสายแม่ครัวเขาไม่ให้พักกับตัวก็ไม่เข้าหาใครกันดอกแม่คุณนะ แม่เข้าหาใคร กันดอกแม่คุณไอ้ถึงว่างานแม่จะถอนในฉันก็นอนนะใจว่าวุ่นมารุ่งจิตเอ้ยมาให้ตรวจภายในดูเชื่อไขวัดจะทีเธอว่า เว้ย
เขาก็ตรวจเชื้อไข่เขาก็เอาไอ้แนวนั้นมามายิงก็หัวเขาก็รู้แล้วว่าเป็นไข่หรือไม่เป็นไข่ตรวจภายในวะนะเว้ย
เอาคือเชื่ออันนี้เขาต้องตรวจที่สารคัดหลั่ง
โอ้โห
ไปเองไปตรวจสารคัดหลั่งกัน
โอ้